สวัสดีจ้ามามามาเพื่อนๆมาทำงานกันมาทำงานกันนี่ <laughs> ยายตามจะมาเด็ดไอ้นี่ ในระหว่างที่เด็ดก็เด็ดกันคุยกันก็ได้เนาะเมื่อกี้พาไปเก็บแล้ว เด็ดไม่เป็นไรเด็ดเด็ดเด็ดด้วยคุยด้วยได้ <laughs> ไลฟ์สดแล้วอยากถามอะไรก็ถามมานะเพื่อนๆ <laughs> ในระหว่างที่ทำงานเนาะ ก็ชวนเพื่อนๆคุยไป <laughs> ใครทำอะไรอยู่เพื่อนๆ <laughs> ใครทำอะไรอยู่ช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวตาไลฟ์สดแล้วนะ <laughs> ไม่เห็นมีใครคุยมาเลย <laughs> พูดสนุกสนุกไปอย่างนั้นเลยนะเพื่อนๆนะ ตัดจุกมันออกเพื่อนๆถ้ายายตาเอาไป ทำน้ำผลไม้นะยายตาก็แช่ทางนี้แหละเพื่อนๆ <coughs> อันนี้ยายตาจะเอาไปปั่นก่อนนะ ยายตาไม่รู้นะไอไอราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ยายตาทำนะ เม็ดมันเยอะมากเลยเพื่อนๆมันแห้งไปมีแต่เม็ดเลยอันนี้ก็เม็ดเยอะเหมือนกันนะแต่ยายตาว่าจะลองปั่นดูแต่อันนี้เม็ดมันจะไม่ค่อยแข็งเหมือนราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่เม็ดแข็งมากเลยเพื่อนๆ ไม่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 พอใจกับราสเบอร์รี่ไม่พอใจเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อน ปีนี้คงไม่ทำแล้วแหละราสเบอร์รี่เพื่อนๆยายตาจะแช่ไว้ ไว้กินนะเนาะไว้ทำไอศครีมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวปีหน้าลองใหม่ราสเบอร์รี่ แต่อันนี้มีเม็ดเยอะแต่เม็ดมันก็จะไม่แข็งเหมือนราสเบอร์รี่นะ ที่พอใจที่สุดก็คือเชอรี่กวนเพื่อนๆอร่อยเชอรี่กวนเดี๋ยวตาไปปั่น ตากแห้งก็อร่อยเหมือนกันตากแห้งตากเป็นชิ้นนะนะอืม กวนก็อร่อย อร่อยหมดนั่นแหละไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อย <laughs> ไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยจะเป็นไรไปเพื่อนๆจะได้ชิมกับยายตาหรือเปล่าเนาะเออ ยายตาไม่โกหกหรอกยายตาพูดเรื่องจริง โกหกแล้วได้อะไรเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องโกหกหรอก แต่มันก็อยู่ที่คนชอบนั่นแหละเพื่อนๆเหมือนตัวนี้นะตอนยายตาเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่ายายตากินแต่ตอนเคี้ยวๆนะเคี้ยวๆที่ยายตาพาเพื่อนๆไปชิมช่วงนี้ยายตาไม่ค่อยชิมแล้ว ไม่ค่อยกินแล้วมันหวานแล้วอะมันหวาน มันมันหวานแล้วมันก็จะออกนิ่มๆนะมันจะออกนิ่มๆนะมันจะไม่มันมันจะไม่กรอบเหมือนตอนเคี้ยวๆตอนเคี้ยวๆมันกรอบเหมือนเหมือนไอ้นั่นอะเหมือนมะกอกน้ำมันเนาะอืม เดี๋ยววันไหนว่างๆยายตาก็ชิมเป็นบางอย่างบอกเป็นบางอย่างแล้วเนาะว่าอันไหนรสชาติเป็นแบบไหนเนาะยายตาก็ชิมบอกเป็นบางอย่างแล้ว เดี๋ยวยายตาจะทำคลิปคลิปหนึ่ง คลิปที่ว่าชิมผลไม้เลยยายตาจะเก็บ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  จะไม่พาเพื่อนๆเก็บเนาะ จะเก็บทุกอย่าง แล้วก็จะมานั่งชิมแบบนี้แหละแล้วยายตาก็จะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะอืมเดี๋ยวทำคลิปหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อาจจะ ตอนนี้ก็เก็บตัวนี้มันไอ้มันสุกยังไม่หมดเนาะ ช่วงนี้เดี๋ยวไม่แน่วันสองวันพรุ่งนี้ยายตาก็ว่าจะเก็บไอ้นั่นนี่ เข้าสวนผักพรุ่งนี้ <laughs> จะเข้าสวนผัก ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่านะจะเก็บผักไอ้นั่นอะ ที่มันมันเหมือนกะหล่ำนะเพื่อนๆมันเริ่มหัวมันเริ่มใหญ่แล้วทีนี้พอมันมันร้อนมากๆมันก็จะแตกนะกะหล่ำนะ ก็เก็บมา มาแช่ ไม่รู้ว่าจะดองหรือจะแช่ดองก็อยู่ในห้องใต้ดินเยอะแยะเลยเพื่อนๆดอง ไม่ใช่ดองแบบไม่ใช่ดองแบบบ้านเราอะนะดองแบบบ้านเรามันเอาไว้ได้แป๊บเดียวอะเนาะที่เราดองที่ยายตาทำคั้นส้มผักอะนะอันนี้มันไม่ได้คั้นอันนี้มันคือดองจริงๆดองแบบต้มน้ำก่อนต้มน้ำเออ เราเราเอาหั่นกะหล่ำปีมาหั่นหั่นแล้วเราก็ลวกน้ำร้อนแป๊บนึง ทีนี้เราก็ใช้ ใช้เอ่ออะไรอะ น้ำส้มสายชูน้ำตาลเกลือ พริกไทย แล้วก็ใช้ใส่พวก เครื่องอะไรนะไอ้ที่หอมๆนะเขาเรียกอะไรพวกผักชีลาวอะไรเงี้ยให้มันหอมๆมานะต้มน้ำ ต้มพวกนี้เสร็จแล้วเขาก็เอาพวกเอากะหล่ำใส่ขวดแล้วก็เอาน้ำใส่ น้ำที่เราต้มน้ำดองอะนะแล้วก็ไป แล้วก็ไปต้มในน้ำร้อนอีกทีนึงนั่นแหละอยู่ได้เป็นปีๆหลายปีเลย ในห้องใต้ดินยายตามีเยอะที่ยายตาทำผักรวมดองอะนะ อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ส้มผักนะไม่ใช่ส้มผักมันเป็นผักดอง ดองผักดองจริงๆนั่นแหละเอาไว้ในห้องใต้ดิน นานแล้วมันก็ไม่เสียแบบนั้นนะ เวลาเราไม่มีหรือว่าเวลาเราแกงหรือว่าอะไรเราก็เอามาแกงมากินได้นะกินเปล่าๆก็ได้มันจะออกรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะ คล้ายๆคล้ายมันจะออกคล้ายๆผักผัก ผักกาดเขียวที่เขาเดาะในปิ๊บนะที่เขาเราเคยซื้อผักกาดเขียวมาต้มกระดูกหมูอะไรนั่นนั่นนะรสชาติมันจะเป็นแบบนั้นแหละเพื่อนๆผักกาดดองนั่นแหละ ยายตาก็เรียกแต่ดองดองความจริงมันไอ้ที่เราทำนะเขาเรียกส้มผักเนาะส้มผักต่างหากผักกาดดองต่างหากเนาะเออ ยายตาก็ไม่ค่อยรู้หรอก ยายตาไม่ได้พูดลาวนะมันก็เลย <laughs> พูดแต่ว่าดองดองดองอะเนาะอืม ทำเค้กอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆทำเค้กอยู่ โอ้ยลวง ยายตาว่า จะถ่ายตอนเก็บอันนี้มายายตาว่าจะถ่ายเค้กให้เพื่อนๆดูอันนี้มัน แต่งหน้าไปแล้วแหละแต่งเรียบร้อยแล้วแหละแต่รอรอไอ้นั่นอะ รอวุ้นมันยังไม่แข็ง รอวุ้นมันยังไม่แข็ง ก็ในระหว่างที่รอวุ้นยายตาก็มาเด็ดไอ้นี่ เนาะ เดี๋ยวจะเอาไปปั่น ยายตาไม่ทำให้ดูนะเพื่อนๆเพราะว่ามัน มันเหมือนเหมือนกันอะไรเนาะปั่นยายตาคือนั่นแหละมันเหมือนเชอรี่กวนอะเชอรี่กวนยายตา เอ่อถ่ายให้ดูแล้วเนาะเชอรี่กวนไปปั่นอันนี้ก็จะไปปั่นเหมือนกัน ปั่นแล้วก็ไปกวนแล้วก็ไปตากแห้งยายตากวนไม่นานนะไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนบ้านเรานะ ที่ว่าเขากวนมะม่วงยายตาก็ไม่เคยกวนหรอกมะม่วงนะแต่ว่าเคยได้ยินเขาบอกว่ากวนจนมันเหนียวนะอันนี้ไม่ยายตาไม่ได้กวนจนมันเหนียวเด้อยายตากวนแป๊บเดียวเองแล้วก็มาตากเลย ไม่รู้เป็นยังไงเราลอยดูหมูเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวกวนเสร็จแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมดผลไม้แล้วยายตาก็มีอะไรมาชิมโชว์อีกมีอะไรยายตาจะชิมผลไม้กวนนี่แหละ เดี๋ยวให้ผลไม้หมดก่อนเอ้ยนั่นมีแต่คนอิจฉาอีกแล้ว <laughs> นี่เห็นว่าเห็นหรือเปล่าอะไรข้างหลังนี่ มันจะมืดๆหน่อยนะเพื่อนๆมันสะท้อนแดดเนาะ กล่องยายตาฟังเสียงเอาแล้วกันเนาะ จะไปดูอะไรยายตาล่ะยายตาก็เห็นหน้า <laughs> เห็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมหน้าเนาะ อืม เห็นหรือเปล่านั่นอะไรข้างหลังนะ มันมันดกเป็นบางต้นปีนี้องุ่นปีที่แล้วโอ้ยถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูเอาเด้อปีที่แล้ว ปีนี้ทุกอย่างมันมีอยู่นะ ปีนี้น่าเสียดายมีอยู่สองสามอย่างที่ว่ามันมันไม่ไม่มีเลย มีก็มีแค่แบบต่างกันฟ้ากับดินเลยอะเพื่อนๆเหมือนลูกพรุนน่ะ สีม่วงๆน่ะ ยายตาใครอยากเห็นก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนก็รู้แหละ ปีนี้ไม่มีไม่ติดเลยเพื่อนๆมันมีต้นของติดอยู่ไม่ถึงสิบลูกมั้ง ยายตาไปลองชิมดู เขียวๆ โอ้ย นึกแล้วก็น้ำลายไหลแต่ก่อนยายตาไม่เคยกินไม่เคยชิมเนาะเคี้ยวๆใครจะไปชิมเนาะเพื่อนๆเพราะว่า ตอนตอนพรุนมันเคี้ยวๆเนี่ยเนี่ยคือตอนนี้ใช่ไหมมันเคี้ยวใครจะไปกินล่ะนี่ ผลไม้สุกเยอะแยะใครจะไปชิมตอนเคี้ยวๆเนาะเหมือนโลกนี้เหมือนโลกนี้ตอนแรกมันยังไม่มีผลไม้สุกโลกนี้มันตอนแรกอะเนาะยายตาก็เลยได้ชิมเคี้ยวๆเนาะมันก็เลยถูกปากเนาะ แต่พรุนนะยายตาไม่เคยชิมเคี้ยวๆเนี่ยเพิ่งวันนี้แหละไปชิมมาเคี้ยวๆอืมนึกแล้ว เพื่อนๆ เข้ากับน้ำ น้ำปลาหวานเดะเลยนะไอ้ลูกพรุนสีม่วงๆอะนะตอนที่มันเขียวๆนะเออลองชิมดูเด้อถ้า บอกเมียฝรั่งนะเนี่ย <laughs> คนที่อยู่นี่นะที่มีกินนะนะ ลูกพรุนอะตอนเขียวๆนะโอ้ยถ้ากินกับน้ำปลาหวานเพื่อนๆกรอบ เปรี้ยวเปรี้ยวแบบ มะม่วงบ้านเรายังสู้ไม่ได้เลยมันไม่ใช่แบบมะม่วงบ้านเรามันถ้าลูกเล็กๆมันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆเนาะมะม่วงอันนี้มันไม่ใช่อะมัน อืมพูดแล้วน้ำลายไหล นี่แหละเพิ่งชิมวันนี้แหละ อยู่มาเป็นสิบเอ็ดปีเลยไม่เคยชิมนะ เขียวๆนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะเนาะเพราะว่าเยตาใครจะกินเขียวๆเนาะช่วงนี้ ผลไม้สุกเยอะๆจะไปกินทำไมเขียวๆ เชอรี่ยายตาก็เริ่มหมดแล้วนะเพื่อนๆไม่ค่อยมีแล้ว มีก็แค่คือว่าเราไม่เก็บแล้วนะคือพอได้ ถ้าเดินไปชิมไปแถวต้นอะไรเนี่ยก็พอได้ชิมอยู่แต่ว่าจะให้เก็บไม่เก็บแล้วมันมันเริ่มหมดแล้วเชอรี่นี่หมดไวจริงๆเอ่อสตรอเบอรี่ยังพอมีมั่งเห็นไหมยายตาไปเก็บมาทำเค้กวันนี้แต่ก็ไม่มีไม่ถึงกับมีหรอกแต่พอได้เล็มกินนะเนาะ ช่วงนี้ที่มีมาก็คือนี่แหละ ราสเบอร์รี่กับตัวนี้ นะ แล้วก็ไอตัวราสกูดเบอรี่ผสม นั่นแหละที่มีมา ต่อไปจะตามมาแต่ว่าปีนี้มันไม่มีนั่นแหละฮิตะเสียดาย ต่อไปตามมาก็คือพรุน แต่เป็นพรุนมันมีหลายอย่างนะเหมือนที่ยายตาเล่าให้ฟังเหมือนในตัวนี้ผสมไปเป็นตัวนั้นตัวนั้นผสมไปเป็นตัวนู้น บ้านยายตาก็มีเยอะ พรุนผสมนะมีอยู่ พรุนจริงๆไอ้พรุนที่ผสมนะมีอยู่ สี่ห้าสี่ห้าอย่างอะพรุนผสม มันจะออกมาเป็น คือตระกูลของมันนะมีทั้งสีเขียวมีทั้งสีเหลืองและมีทั้งสุกมาสีอย่างนี้แล้วก็มีทั้งสุกมาสีออกเหลืองเหลืองนะมีหลายอย่างนี่สุกออกมาสีอย่างนี้ก็มีเนาะมีหลายอย่างแต่ปีนี้มันไม่ติดเลยเพื่อนๆรอดูปีหน้ารอดูปีหน้า <laughs> หลอกให้เพื่อนๆติดตามไปเรื่อยๆ <laughs> ใช่ไหมเออเออมันก็ดีอีกอย่างนะเพื่อนๆนะดีอีกอย่างเพราะว่าเพราะว่าอะไรดียังไงดีเพราะปีนี้มันไม่มีไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามยายตารอดูปีหน้าไง <laughs> อะปริโคสอะปริโคสหรือว่าลูกท้อหรือว่าอะไรนะเพื่อนๆโอ้ยปี สองปีที่แล้ว กิ่งหักมาเก็บได้ โอ้ยยี่สิบกว่ากิโลกิ่งหนึ่งนะ แจกเขากินจน กิ่งมันหัก <laughs> ปีนี้มีอยู่สิบลูกได้มั้ง แต่ละปีไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ มันไม่รู้นะ แต่บางคนก็บอกว่าผลไม้มันจะ ปีหนึ่งติดปีหนึ่งไม่ติดเขาว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านเยต้าเยต้าเห็นมันติดมาทุกปีนะ ไม่เคยว่าปีไหนไม่ติด ก็ยังว่าหลายปียายตาเคยเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ปีหนึ่งแอปเปิลนะเก็บได้ประมาณ สองสามกิโลมั้งทั้งสวนนั่นแหละ เกือบร้อยต้นนะ <laughs> แอปเปิล และมีอยู่ปีหนึ่ง มีอยู่ปีหนึ่งเชอรี่ก็ไม่มีนั่นนะยายตาไปเดินเก็บแถวป่านั่นนะปีก่อนนู่นนะ ไปได้มาครุหนึ่งไปเก็บในป่านะแต่ว่ามันยังว่าแหละมันมีเพื่อนบางคนก็ถามว่าทำไม ข้างบ้านยายตาทำไมคนเขาไม่ไปเก็บ แต่ก่อนข้างบ้านยายตาก็เคยไปเก็บแต่ว่าเขาไปเก็บเขาก็ขึ้นต้นไม่เป็นนะมาเพื่อนๆเขาก็ไปเขาก็ไปเก็บเอาแต่เตี้ยๆนะสูงๆมันเก็บไม่ได้เพื่อนๆสูงๆนะ เขาขึ้นต้นไม้ไม่เป็นเหมือนบ้านเราเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาเขาไม่รู้นะเขาเขาไม่ขึ้นนะแต่เขาจะเก็บเอาเตี้ยๆเท่าที่เก็บได้เท่าที่เอื้อมได้นะ บางคนก็ต้องเอาบันไดไปถ้าเอาบันไดไปมันมันเอาบันไดไปนะมันเก็บได้อยู่แต่บันไดนะ มันเอาไปยากเองนั่นแหละเพื่อนๆเพราะว่าอยู่นี่เขาไม่มีรถปิกอัพแบบบ้านเราเขาใช้แต่รถเก๋งอะเนาะมันก็คนไปลำบาก แถวโน้นขับรถบางคนเขาไม่ขับไปเขาก็เดินไปเพราะว่าถนนมันไม่ดีอยู่นี่นะรถเขา เพราะว่ารถเขาขับแต่ถนนดีๆนะ ในนั้นมันไม่ใช่ว่าถนนนะเนาะนั่นแหละเขาถึงไม่ไปเก็บ บางคนเขาก็ซื้อกินแต่ซื้อกินเขาก็ซื้อมัน อย่างว่าแหละคนอยู่นี่เขาซื้อกินเขาก็ไม่ได้กินเยอะแยะเหมือนบ้านยายตาเนาะเขาซื้อสัก โลสองโลก็กินอิ่มแล้วนะไม่ได้กินแบบ เยอะแยะอะไรอย่างนี้นะ เหมือนสตรอเบอรี่บางคนก็ไม่ปลูกหรอกเพื่อนๆไปเก็บเอา เก็บมาทำแยม มันยายตานะถ้าไม่มียายตาก็ไม่ถ้าซื้อกินก็ไม่ได้ไม่กินเยอะขนาดนี้หรอกเนาะ ไม่ได้ทำไว้เยอะขนาดนี้หรอกถ้าซื้อกินนะเนาะ หมดแต่คุย ไอ้นั่นยายตาแห้งแล้วมั้ง ยายตาถ่ายถือโอกาสถ่ายเค้กให้ดูเลยในคลิปนี้เลยนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วไม่ได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยยายตาลืมถ่ายให้ดูตอนที่ว่ายังไม่ใส่ยังไม่ใส่วุ้นนี่ครึ่งหนึ่งยังไม่ใส่วุ้น ยายตาถ่ายให้ดูหน่อย นี่ยังไม่ได้ใส่วุ้นนี่ใส่วุ้นแล้ว เดี๋ยวยายตาจะให้นั่นให้ดูดีกว่าเพื่อนๆยายตาจะ ลงรูปให้ดูดีกว่า แต่อย่างนี้มัน มันยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวยายตาลงรูปให้ดูดีกว่านะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวลงรูปให้ดู นี่เสร็จแล้วเห็นไหมเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันอยู่ มันอยู่กล้องหน้าเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาใส่ตู้ตู้เย็นไว้เดี๋ยวมันแข็งเนี่ยจะมาตัดเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู เนาะ แล้วก็บีบไอ้นั่นใส่ยายตาเอาให้ดูหน่อย นี่ ครีมแล้วเขาก็จะบีบครีมใส่ข้างบนนะนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวยายตาถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวใส่แช่แข็งก่อนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปข้างนอกกันต่อ มามาต่อมาต่อทำงานต่อ คุยกับเพื่อนๆนี่ทำงานไวนะ <laughs> ยายตาไม่รู้จะคุยอะไรวันนี้ ตอนแรกยายตาไม่ได้คิดว่าจะทำหรอกคลิปนี้แต่ว่า มานั่งทำมานั่งทำอยู่คนเดียวมันก็ มันก็ไม่มีเพื่อนคุยเนาะ ก็เลยคิดถึงเพื่อนๆก็เลย ทำซะ ทำไปมั่วๆแหละ <laughs> ทำไปมั่วๆแหละเพื่อเพื่อนๆคิดถึงยายตานะ ยายตาคิดถึงเพื่อนๆอยู่แล้วแหละ ไลฟ์สดไม่ได้หรอกเพื่อนๆไลฟ์สดอะไรนี่ไลฟ์สดกันนิ้วขาดที่ไลฟ์สดอ่ะ มัวจ้องมัวจ้องแต่เม้นเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวยายตาไม่ละไม่อ่านเม้นไม่ตอบเม้นเดี๋ยวเพื่อนๆก็โมโหอีกเนาะเออนั่นแหละ ก็เลยไลฟ์สดไม่ได้ ทำไม่เป็นก็ว่าไปเนาะ เดี๋ยวยายตาต้องเป็นสักวันหนึ่งแล้วเพื่อนๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆขนาดยัง YouTube ยัง ไม่รู้เรื่องยังทำได้เลย ตะมัวมัวสยาง แค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวยายตาไอ้เค้กเดี๋ยวยายตาตอนนั้นยายตาจะ เอ่อไอ้นั่นให้นะ ทำเป็นรูปให้ ถ่ายรูปให้ ไม่ทำคลิปถ่ายเป็นรูปให้ ยายตาจะได้ไม่ต้องต่อวิดีโอนะถ้าต่อวิดีโอพอเราต่อวิดีโอเราต้องไปโหลดอีกนะ โหลดที่เราต่อนั่น มันเสียเวลาอีก อันนี้ถ้าถ้า คลิปเดียวอย่างนี้เราเราโหลดโหลดได้เลยนะอืม แต่ถ้าเราเอาวิดีโอมาต่อกันเราต้องไปโหลด โหลดอีกต่างหากเนาะ ก็เลยช้าวิดีโอยายตาช้า ช้าก็ช่างเถอะเนาะเพื่อนๆเขาแต่ให้ได้ดู จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆนี่ยายตาจะเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จหรอกใกล้แล้ว ใกล้แล้วนี่ คิดถึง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  ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆเนาะ